สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่มีรถสวยๆ เข้าใหม่สีเทาสวยๆ แบบนี้มาให้พี่ๆ ได้ดูกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ตัวท็อปเลย Toyota Corolla Altis 1.6G คันนี้เลยนะคะ 639,000 บาทค่ะพี่ๆ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสน ไมล์50,000นะคะพี่ๆ คันนี้ ได้โปรดอกเบี้ยรถโดนใจด้วยนะคะ หากพี่ๆ คนไหนเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มออกรถ0 บาทกันได้เลยนะคะ หากพี่ๆ คนไหนสนใจมาดูรถมาดูได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆ คนไหนไม่สะดวกที่จะมาดูรถอยากจัดไฟแนนซ์เลย เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆ ถึงที่นะคะ แล้วก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งอีกนะคะ คันนี้ค่ะ เลขไมล์น้อย รถดี รถคัดเกรดเอนะคะ รถปลดระวาง รถหน่วยงานราชการนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ เรารับประกันโครงสร้างนะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหน้ารถเลยค่ะ มาดูกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้า เป็นดำเงาแบบนี้ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ ๆ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครมาแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ ไฟตัดหมอกคันนี้เราก็มีมาให้แล้วนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวไปดูที่โคมไฟเลยค่ะ โคมไฟคันนี้นะคะ บอกเลยสวยงามมากเลยค่ะ ใสๆแบบนี้ไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานเลยนะคะ คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ เป็นหลอดลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆดูรอบคันกันเลย สีไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวไปดูแม็กด้านนู้นกันดีกว่าค่ะ แม็กนะคะ แม็กคันนี้ยางยังใหม่อยู่เลยนะ ยางใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ แม็กเป็นน็อต 5 รูแบบนี้เลย เป็นแม็กขอบ 16 สวยๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่พามาดูในซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อซุ้มเดิมโช้คเดิมน็อตไม่มีหลุดสูญหายแน่นอนค่ะพี่ๆ สวยๆ แบบนี้รับประกันโครงสร้างเดิมแท้โรงงานนะคะ ผ่อนสบายๆ รถสวยๆ แบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกเรามีให้กระจกเป็นสีดำตัดด้านล่างนะคะ ข้างบนเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ฟิล์มเราติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีกันสาดมาให้พร้อมเลย กระจกเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ พี่ๆ สวยๆ แบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เรามีสัญลักษณ์ให้ที่กระจกนะคะ ยืนยันว่าเป็นเดิมแท้โรงงานจริง ๆ ค่ะ ด้ามจับเป็นโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูด้านหลังรถรอบคันนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ พี่ๆ ออกรถกับเรานะคะ ไม่มีขับไปซ่อมไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ มาดูกันที่ไฟท้ายเลยค่ะพี่ไฟท้ายของเราเป็น LED ให้เลยตัวนี้ Toyota Corolla Altis ตัวนี้เลยนะคะ มีไฟทับทิมมาให้ด้านล่างนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดกันไปเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่พามาดู ได้ในห้องที่เก็บของกันนะคะ ตัวนี้เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ โครงสร้างเดิมเลยเดี๋ยวใหม่พามาดูน็อตค่ะพี่ๆน็อตเดิมรูเดิมนะคะ เราไม่มีปรับเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนเลยนะ รูเดิมเดี๋ยวเราให้ดูเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คยังคมชัดอยู่นะคะ ไม่ผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอน ไม่มีการทำสี ครอบมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆเดิมแท้โรงงานเลยนะคะใหม่เอี่ยมแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ย้ำนะคะคันนี้ไมล์50,000เองนะคะเดี๋ยวใหม่พาไปดูด้านในเลยตัวนี้นะคะ มียางอะไหล่ชุดแม่แรงอุปกรณ์การเปลี่ยนให้พร้อมนะคะคันนี้ เรามาดูกันเลยค่ะใกล้ๆเลย เรามีให้ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ ด้านในค่อนข้างเก็บของกันได้เยอะเลยนะคะน็อตค่ะดูน็อตเดี๋ยวใหม่ให้ดูน็อตไม่ได้ผ่านการไขมาเลยนะคะ ตรงนี้ สวยๆแบบนี้ผ่อนสบายๆนะคะ มั่นใจว่ารถเป็นรถคุณภาพเกรด A นะ พี่ๆเอาไปขับเลย 30 วัน ที่สำคัญเรามีกล้องถอยให้ด้วยนะคะคันนี้ พี่ๆเอาไปขับ 30 วัน เรารับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ หากพี่ๆมีปัญหาขับกลับมาให้ใหม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ ห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างนะคะ เบาะได้มาเป็นเบาะหนังสวยๆสีดำแล้วนะคะ ดูค่ะโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างเลยเดิม ใหม่กริบเลยแทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะคะ รถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าคนขับก็ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆแบบนี้รถเราไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ ดูไมล์ค่ะไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะ บริษัทเราไม่มีการกลับเกไมล์แน่นอนค่ะ ไม่มีกรอมแน่นอน คุมโทนด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดู ด้านหน้าห้องเครื่องกันเลย เครื่องเราเดิมแท้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูในห้องคนขับอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ใหม่ขออนุญาตเปิดก่อนนะ มาค่ะ ร้อน มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง VVTi เลยนะคะ 1.6 เลยคันนี้นะคะ เครื่องเราไม่มีคราบน้ำมันเครื่อง หยดรั่วไหลซึมแน่นอนดูโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คเดิมรูเดิมน็อตไม่มีการไขนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนน็อตเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแบตเตอรี่แบตเตอรี่เรายังใหม่ใช้งานได้ปกติอยู่เลยนะคะ พี่ๆ มาดูกันที่ฝากระโปรงค่ะ ด้านบนเลยนะคะ เม็ดเดิม รูเดิมเม็ดอาร์ครูเดิมเลยนะคะ ไม่มีปรับเปลี่ยนเลย ดูนะคะ รอบๆเลยให้ตากล้องแพนดูเราอยู่ โครงสร้างเดิมเลยมีสัญลักษณ์มอกให้ด้วยนะคะ พร้อมแทบจะไม่มีชำรุดเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้รับประกันโครงสร้างแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หากพี่ๆคนไหนอยากมาดูรถนะคะ มาดูได้เลย เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวใหม่เจาะลึกรายละเอียดข้างหน้าอีกรอบนึง วนผิดไปนิดนึง จะให้ตากล้องแพนดูนะคะ ปรับกระจกเป็นกระจกออโต้นะคะ ปรับอัตโนมัติหมุนกระจกเป็นแบบหมุนนะคะ ด้านข้างเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะพี่ๆ คันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ของเรากระจกเป็นมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ กระจกมองหลัง กระจกมองหลังเรามีกล้องถอยให้ด้วยนะ คันนี้นะคะ สรุปเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ พี่คนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090-265-9010 นะคะ คันนี้นะคะ ราคา 639,000 บาทนะคะพี่ๆเครดิตดีฟรีดาวน์แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกนะคะ เลขไมล์น้อยเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวใหม่มีรถคันอื่นๆ ใหม่มา แนะนำให้พี่ได้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ